ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกดไลค์
รูปไลค์
กดแชร์ อ๋อกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ดูนี่จะมีอะไรกระดิ่งไหนกระดิ่งไหน ให้กับรายการด้วยนะคะ
ครับมาอีกหนึ่งเรื่องเรื่องนี้ยินดีมาก
ค่ะ
พ่อแมน การินและคุณแม่เกลเนี่ยเพิ่งจะคลอดลูกชายสุดที่รักไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา
ค่ะ
งานนี้หลายคนตื่นเต้นและดีใจกับครอบครัวนี้เป็นที่สุดเลยและวันนี้แม่ตอนนี้มาไหมเนี่ยมาทั้งคู่เลยนะ
มาทั้งคู่เลย
ทั้งคุณพ่อแมนแม่เกลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฮัลโหล ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ด้วยนะคะ น้องกราฟน่ารักมากๆ รอคอยมา เก้า เดือนวันนี้ลืมตาดูโลกแล้ว แล้วกลับบ้านแล้วด้วย
ใช่แล้วค่ะ
นะ
คุณแม่แล้วคุณพ่อไปไหนเนี่ย
<laughs>
ห่อตัวลูกอยู่ค่ะ
อ๋อ
หอลูกโปโป๊เหรอ ลูกโปโป๊อยู่เหรอคะ
ไม่น้องไม่ได้โป๊แต่พอดีเหมือนแบบเขาดิ้นแล้วเขาก็หลุดออกจากผ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อโอเค
อ๋อแล้วเดี๋ยวจะได้มาโชว์ให้เราดู
ใช่ ใช่
เราจะได้เห็นไหมเนี่ย
กำลังห่อตัวห่อเสร็จแล้วนี่ไงมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ไหนอยากเห็นหน้าน้องกราฟกราฟมาออกทีวีครั้งแรกหน่อยลูก
ได้เล
พี่แมน
ย
เย้สวัสดีเว้ยแมน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอ่าโอเค
นี่น้องกราฟน่ารักมากๆเลย นี่โอ้โหวุ่น
อ๋อเดี๋ยวกัน
ดูวุ่นวายนะเอาจริงๆ วุ่นวายขนาดไหนคะ กับการเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ในวันนี้
โอ้โหถามว่าวุ่นวายไหมเอาจริงๆแล้วก็พยายามเรียนรู้กับพยาบาลเยอะมากเลยเพราะว่าเราไปอยู่โรงพยาบาลมาประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับ
อืม
อืม
เพราะว่าเราสองคนเนี่ยตั้งใจจะเป็นพ่อแม่ที่เหมือนเลี้ยงเองจริงๆก็เลยจะต้องพยายามเก็บเกี่ยวประสบการณ์จากพี่พยาบาลหลายๆอย่างนะครับ
ค่ะ
อืม
แล้วก็พอกลับมาบ้านวันแรกเนี่ยผมก็แอบไปแกล้งเขาอย่างเช่นหวีทรงผมเป็นพักเซรอยทำนู่นนี่นั่นใช่ไหม
ใช่
ผมก็เลยกลัวแบบเฮ้ยเราไปแกล้งลูกก่อนอย่างเงี้ยลูกจะแกล้งเราคืนคืนนี้ไหมอะไรเงี้ยเราจะได้นอนหรือเปล่าชีวิตเขาเป็นเด็กอเมริกาเปล่าตื่นต่างกับเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออเออ
อืม
และ
สุดท้ายแล้วเนี่ยผมเมื่อคืนเนี่ยโอ้โหตีสาม
ก็มันดีค่ะ
ทำไมเมื่อคืนเมื่อคืนทำไมตีสามอ่ะ
<laughs> ไม่คือเหมือนแบบว่าเด็กแรกเกิดส่วนใหญ่อะค่ะเขาจะตื่นตอนช่วงกลางคืน
อ๋อ
อืม
ประมาณเนี่ยแล้วเราก็แบบช่วงตีสามเนี่ยเราเหมือนเราฝึกซ้อม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงในการเลี้ยงลูกมาจากโรงพยาบาลอยู่แล้วค่ะ
อืม
แล้วเราก็รู้สึกแบบที่โรงพยาบาลก็ว่าหนักแต่พอมากลับบ้านมาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเขาเลี้ยงง่ายขึ้น
อืม
เนาะพี่แมนเออเนี่ยดูง่ายขึ้นใช่เ
อืม
อื
หมือนเราเรียนรู้เขาไปแบบเป็นวันต่อวันเป็นวินาทีเป็นชั่วโมงเป็นแบบนี้เลยอะค่ะพี่พี
ม
น่ารักจังเลย
เค
และตอนนี้ที่อยู่ในแขนในแขนขวาของคุณแม่นี่น้ำหนักเท่าไหร่แล้วเนี่ย
อ่ะ
ตอนนี้น่าจะประมาณสามโลนิด
สามโล
โอ้
น่าอยากเล่นน่ะ
เอ้ย
เด็กไม่ใช่ คือเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้โตกว่านี้ก่อน
มาเลย
เพราะว่าเด็กเขาจะมีแบบว่ากลิ่นเด็กอะที่น่ารักน่ารักอะ
ๆใช่
เออเออ
เออแต่คุณ
หอมมากเลยนั่งดมทั้งวันเลยอะ
เอ อ
นี่แมนกับเกลย้อนไปตอนที่เกลส่งสัญญาณว่าจะคลอดลูกชายอ่ะตอนนั้นแมนกำลังอาบน้ำอยู่เหรอเล่าให้ฟังหน่อยดิ
ใช่คืออย่างนี้พี่คือหนูอ่ะไม่เคยเป็นแบบไม่เคยท้องมาก่อนแล้วหนูก็แบบค่อนข้างตื่นเต้นใช่ป่ะคะ
เออ
แล้วหนูก็คืออ่านข้อมูลมาว่าอาการของคนที่จะคลอดเนี่ยมีอะไรบ้างก็คือหนึ่งมีเลือดออกสองมีมูกเลือดสามมีท้องปั้นสี่มีน้ำคร่ำถ้ามีแบบในสี่สี่ข้อเนี้ยคือต้องรีบไปโรงพยาบาล
อืม อืม อืม
หนูก็แบบพี่แมนพี่แมนเลือดออกอย่างนี้เลย
เออ
ก็วิ่งตัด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 ลงมาค่ะ
เหมือนกับที่ซ้อมไว้เลยไหม
มันตื่นเต้นกว่านะ
อันนี้อันนี้คือสถานการณ์ซ้อมเขาเขาบอกว่าเลือดออกประมาณนั้นแล้วเราก็เหมือ่นแบบว่ากังวลใจว่าแบบว่าเอ้ยเลือดออกเนี่ยมันเป็นทรายหนึ่งที่บอกว่าเตรียมจะคลอดหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับแล้วก็พยายามให้เขาว่าอยู่นิ่งๆเลยอะไรเงี้ยพยายามเช็คว่า
มัน ใช
อ่ะโอเคถ้าเลือดออกอย่างต่อเนื่องเนี่ยต้องไปโรงพยาบาลแล้วนะครับแต่
อืม
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยช่วงการแบบคลอดน้องในช่วงสภาวะโควิดเนี่ยมันต้องเตรียมพร้อมมากๆพี่พีเค
ค่ะ
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดเราออกไปแล้วเนี่ยเราไปรอฟังผลหมอเนี่ยนะครับหรือขึ้นไปมอนิเตอร์ต่างๆเนี่ยเราต้อง swab จมูกก่อนทุกครั้ง
อ๋อ
แล้วรอผลสองชั่วโมง
อืม
อ๋อ
แล้วถ้าเกิดสมมติหมอบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรคุณกลับไป observe ที่บ้านก็ได้ไม่ต้องมาแบบอยู่โรงพยาบาลหรอก
อืม
พอกลับมาใหม่อีกทีนึงก็ต้อง swab เหมือนเดิมอีกทีนึงด้วยครับ
อ๋อ
อ๋อเข้าใจโอ้ยุ่งยากเนอะช่วงโค
เนาะไม่
เพราะนั้นเลยทำให้การที่จะต้องเตรียมตัวไปโรงพยาบาลเนี่ยจะต้องเตรียมของทุกอย่างให้พร้อมเลยห้ามพลาดสักแม้แต่ชิ้นเดียวเลยเลยทำให้เกิดการซ้อมท้องแบบน้ำคร่ำแตกจริงๆเกิดขึ้นที่บ้านนี้แค่นั้นเองครับ
วิดเนอะ อืม ดีมากๆเก่งมากๆมองจากใต้ตาของแมนแล้วถามหน่อยได้ไหมว่าได้นอนหรือยัง
เออเนาะ
ก็บอกพี่ไงเมื่อคืนลูกแบบว่าตีสามเลยเนี่ยผมแบบว่าโอ้โห เกือบเช้า
คือคนนี้เขากะดึกค่ะหนูกะเช้า
อ๋อ โอเคโอเค
ลูกนี่คือตีสามครึ่ง พ่อก็คือตื่นตีสี่ค่รึ่ง
ใช
ช่วย ช่วยแม่แล้ว ต่อเนื่องกันไปเลยแต่
อยู่ยาวเลยนะอยู่ยาวเลยเมื่อคืน
เออ แต่เห็นภาพใน instagram แบบน่ารักดีพาไปแบบว่าทำคลออะไรนะ ภรรยาจะคลอดสระผมไป อันเนี้ยเห็นพี่แมนเนี่ยเป็นคนที่สายมูเตลูใช่ไหมคะ คือเรื่องของเลขหรือเวลาหรืออะไรเงี้ย
ครับ
ลูกเนี่ยได้คลอดตามฤกษ์ที่วางไว้หรือเปล่าคะ
จริงๆเราดูจริงๆเราดูดูฤกษ์ไว้ด้วยครับคือฤกษ์เนี่ยมันค่อนข้างมีความสุ่มเสี่ยงกับ
อ่า
อายุครรภ์ในท้องพอสมควร
อืม
อืม
ก็คือสามสิบเก้าวีคพอดีเป๊ะก็คือวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนครับ
ค่ะ
ผมก็เลยแค่บอกว่าเอางี้ละกันถ้าเกิดมาก่อนหน้านี้ ก็ออกมาเลยธรรมชาติละกันหรือยังไงก็ว่าแล้วแต่วิธีที่หมอเขาแบบบอกเลยละกันก็ตามนั้นแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามลูกสามารถอยู่ถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดมิถุนายนหรือแบบอายุครรภ์ครบสามสิบเก้าวีคได้เป๊ะมากๆเนี่ย
อืม
ก็เอาออกวันนั้นเลยละกันก็คือถือว่าเป็นเรื่องที่ที่สุดในเดือนนี้ให้เนี่ยครับ
เดี๋ยว งั้นงั้นแสดงว่าไม่ได้คลอดธรรมชาติสิ
ใช่ค่ะผ่าคลอดค่ะคื
อ ม
อคืออาการน่ะมีแบบตลอดประมาณแบบห้าวันก่อนหน้าที่จะคลอดอะค่ะคือมีเลือดออกมีมูกเลือด
อืม
แล้วก็ท้องปั้นแบบทุกประมาณแบบเจ็ดนาทีอ่ะ
โอ้ยตื่นเต้นเนาะ
อืม
ตื่นมันปวดแบบปวดค่อนข้างแบบแรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือแบบพร้อมที่จะคลอดมากๆแต่คุณหมอบอกว่ายังได้อยู่ยังได้อยู่นี่คือพร้อมจะไปโรงพยาบาลทุกวันเลยค่ะ
คือแบบในใจลึกๆเหมือนแบบเราก็พยายามแบบอยากให้เขาอยู่แบบสามสิบเก้าวีคเพราะว่าเด็กเนี่ยถ้าเกิดอยู่ในครรภ์ของคุณแม่ถึงสามสิบเก้าวีคเนี่ย
<laughs>
ค่ะ
พัฒนาการต่างๆในร่างกายของเขาเนี่ยจะสมบูรณ์ที่สุดครับอย่างเช่นเรื่องระบบทางเดินหายใจปอดต่างๆพวกนี้ครับเราคาดหวังว่าเราอยากให้ถึงวันนั้นจริงๆแล้วมันเป็นวันที่เป็นฤกษ์ที่ดีด้วยอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
ก็ ก็แบบลุ้นระทึกก่อนหน้านี้เพราะว่ามีอะไรลุ้นระทึกตลอดเวลาเลยอย่างที่เกลบอกอย่างเช่นเลือดออกบ้างหรือแบบท้องปั้นถี่บ้างมีมูก
มีมูกเลือด
อืม
เลือดออกมาอะไรพวกนี้เราก็เลยแบบมีความแบบอยากจะให้ออกมาวันที่ยี่สิบเอ็ดจังจังเลยแล้วก็แบบแต่ถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามลูกออกมาแบบก่อนนั้นน่ะก็แล้วแต่ลูกละกันอะไรเงี้ยครับก็ก็มีแบบเหมือนกัน
อืม และในที่สุดเราก็ได้น้องกราฟมาอยู่บนโลกใบนี้แล้ว
ใช่แล้ว
ค่ะ
กราฟกรทัศน์หมายความว่ายังไงอ่ะ
กรทัศน์ใช่ไหมครับก็กรทัศน์เนี่ยแปลว่าผู้สร้างสิ่งที่สูงสุดครับจริงๆกรทัศน์เนี่ยมาจากกรอครับกก็คือการินครับรอก็คือรดาครับ
อ๋อ
ถ้าเกิดสมมุติว่าจะแปลแบบเท่ๆก็คือกรอและทัชก็คือการสัมผัสใช่ไหมครับ
อืม
มันเหมือนแบบว่าการสัมผัสของเราสองคนจนเป็นแบบเจ้าเจ้ากราฟออกมาอะไรประมาณ
อ๋อ
โอ้โห
นี้ครับเรียกว่าบุตร
โรแมนติกอ่ะ
เกลแมนประมาณนี้
โอ้
โอ้ได้ยิน
ครับ
ย
แบบนี้พี่บีเคก็อยากมีลูกเลยอะ
ไม่มีจ้ะ ไม่มี ขอบคุณมาก เดี๋ยวแล้วชื่อแล้วชื่อกราฟมาจากไหนอะ
กราฟเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยด้วยความที่ผมเองเป็นคนที่ชอบวิชาคณิตศาสตร์ชอบตัวเลขอยู่แล้วใช่ไหมครับและเกลเองเขาก็เป็นแบบเด็ก
อืม
finance ก็คือชอบเกี่ยวกับพวกหุ้นพวกตัวเลขเหมือนกันเลยพวกนี้เราก็เลยมองว่าเฮ้ยเอาที่คล้องกับเกลครับก็
ตัวเลขเหมือนกัน
อืม
คือเป็นมาตรวัดหรือเป็นตารางก็คือเป็นสเกลกับกราฟเนี่ยจะคล้ายๆกันก็เลยให้แบบเป็นชื่อนี้ดีกว่า
เข้าใจแล้ว อ๋อ แล้วแมนจะได้นอนเมื่อไหร่เนี่ย
ก็เดี๋ยวคุยกับพี่เสร็จก็กะว่าเดี๋ยวจะไป
เนี่ยกะกลางวัน
snap นิดนึงครับ
อ่ะ ไปไปนอนเถอะนะ
เออ
ขอยินดีด้วยกับทั้งคู่เลยนะ
ยินดีด้วยนะค
ได้ค่ะขอบคุณนะ
ครับ
bye bye น้อง
ะ บ๊ายบาย
คะ
กราฟ bye bye ครับสวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีนะคะพี่แม
ครับ
สวัสดี
บ๊ายบาย
น
จ้า
ค่ะ
อ่ะมา
ดูรายการคุยแซ่บโชว์จบแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามด้วยนะคะ